สวัสดีครับวันนี้ผมกองประดับยนต์นะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับผมนะรถครอบครัวอีกไซส์หนึ่งนะครับนะเป็นคันนี้เลยนะครับผมนะ Toyota Innova นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับนะราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับผมถึงปีจะลึกนะครับแต่ผมบอกเลยว่าตัวบอดี้เครื่องยนต์เนี่ยยังแน่นนะครับผมนะบอดี้ไม่มีช้ำแน่นอนนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นจะไปดูถึงตอนนั้นเดี๋ยวผมพาไปชมภายนอกสักหน่อยนะครับผมว่าเจ้า Innova นะครับผมนะคันนี้นะครับด้านนอกเนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะครับมาเราก็มาเริ่มนะครับผมนะชิ้นแรกของเรานะครับผมไฟด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวตาเพชรนะครับผมนะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมนะแล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นกระจังโครเมียมนะครับผมด้านในตัดเป็นสีเทานะครับด้านล่างมีติดสเกิร์ตให้พร้อมนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะครับผม ไปดูด้านข้างสักหน่อยนะครับผมนะอันนี้ยางนะครับได้มาของ Bridgestone นะครับผมอันนี้ก็จะด้วยเป็นปี 22 เลย นะครับนะยางใหม่มากๆเลยนะครับผม มาด้านข้างนะครับผมนะนี่คิ้วขอบประตูมีพร้อมนะครับผมนะสปอยเลอร์ด้านล่างพร้อมเอ้ยสเกิร์ตด้านล่างพร้อมนะขออภัยนะครับสเกิร์ตด้านล่างพร้อมนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับผมนะมีเบ้ารองโครเมียมพร้อมนะครับ นะถ้าอยากได้คันนี้ผมบอกเลยว่าชุดแต่งขาดแค่กันสาดเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับด้านหลังกันชนนะครับผมนะติดสเกิร์ตพร้อมนะครับผมนะมี park sensor ให้2จุดนะครับนี่เครื่องยนต์ 2.0 นะครับตัว V นะครับผมด้านบนนี่นะมีสปอยเลอร์มาพร้อมนะครับ ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่3ให้พร้อมนะ แล้วก็ไฟท้ายยังใหม่อยู่เลยนะใสๆอยู่เลยขนาดรถปีลึกนะเนี่ยรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม มาเดี๋ยวไปดูท้ายสักหน่อยนะครับผมเก็บของได้เยอะไหมโอ้โหเปิดมาทีนี่กว้างเลยนะครับนะเบาะแถวที่3ก็พับเก็บไปนะครับผมยังไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับอุปกรณ์ถอดล้อไม่แรงยางอะไรครบนะครับนะอุปกรณ์ก็อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายนะครับ นะส่วนยางอะไหล่ก็จะอยู่ใต้ท้องนะครับ โอเคนี่นะเห็นไหมเดิมๆนะครับผมนะหัวน็อตไม่มีถอดแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปนะถึงปีจะลึกก็จริงนะครับผมแต่ตัวบอดี้ไม่ช้ำแน่นอนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักหน่อยนะครับผมนะด้านนอกยังเดิมเหมือนไอ้ด้านนอกยังสวยขนาดนี้นะครับแล้วภายในจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันไป โอเคครับผมนะเราก็มาต่อนี่ภายในนะครับผมด้านในนะครับจะได้มาเป็นพวงมาลัย power นะครับแบบ multifunction นะครับผมนะอันนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับผมนะปรับคลื่นได้อะไรได้นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเป็นแบบ touch screen นะครับผมอันนี้สามารถต่อบลูทูธได้นะครับผมนะแล้วก็เล่นเครื่องเสียง DVD ได้นะครับนะผมบอกเลยว่าอันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆนะครับแท้ๆเลยนะและคันนี้บอกเลยว่าราคาถูกมากที่ผมบอกไปนะถึงปีจะลึกนะครับแต่เครื่องยนต์แน่นแน่นอนนะครับผมบอดี้ไม่มีช้ำนะครับ375เท่านั้นนะนี่ตามนี้เลยนะครับผม375เท่านั้นป้ายสกบมีพร้อมนะครับผมนะ เอาอีกใบ cer inspection นี่เรียบร้อยแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกนะครับติดให้พร้อมเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับนี่เป็นไงสวยๆเก๋ๆไปนะครับเป็นไงภายในอย่างที่ผมบอกไปนะไม่มีช้ำเลยนะรถสวยมากๆนะครับผมนะได้พรมสั่งตัดพิเศษนะยกคันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพรมเรียกว่าอะไรพรมดักทรายนะครับนะเป็นพรมดักทรายนะครับผมนะกาบบันไดนะครับมีติดพร้อมนะครับผมนะภายในตกแต่งลายไม้คือสวยหรูนะครับผมนะครบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะโอเคประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะครับผมนะก็ออปชั่นเยอะพอสมควรนะครับแต่ราคาไม่แรงนะครับผม375เท่านั้นนะครับ375เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะครับถ้าสนใจรีบติดต่อรีบจองกันเข้ามานะครับเพราะผมบอกเลยว่าคันนี้เนื้อหอมมากๆนะด้วยหนึ่งนะครับผมเรื่องราคานะครับผมนะที่แบบว่าเป็นรถครอบครัวนะครับผมนะเป็นรถครอบครัว SUV นะครับราคา 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็2นะครับออปชั่น Innova คันนี้เยอะมากนะครับผมเยอะยังไงด้านหน้าขนาดนี้แล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังต่อนะครับผมว่าจะเยอะขนาดไหนนะเดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ย มานี่มานี่มานี่ผมมีอะไรจะบอกเพิ่มนะครับผมนะ แล้วก็ช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้ใช่ไหมผมบอกแล้วว่าใกล้สงกรานต์นะครับผมนะโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะมีจอง999 บาทนะครับผมรับเงินกลับบ้านไปเลย 20,000นะครับผมนะแล้วก็มีโปรช่วยผ่อนนะครับผม นะโปรช่วยผ่อนนาน1 ปีเลยนะครับแล้วก็ มี W Smart แถมให้นะครับผมนะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตลอด1 ปีเลยนะครับผมแล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมนะแล้วก็สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะผมบอกเลยว่า ดอกเบี้ยเริ่มถูกมากๆนะครับผมนะ 2.79 เท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับผมนะอันนี้ความลับนะครับผมนะจะไปบอกใครล่ะ บ๊ายบาย โอเคครับผมนะก็มาต่อที่ด้านหลังนะครับแสน VIP สุดๆเลยนะเบาะตรงกลางนะครับผมนะแถว2นะครับที่พักแขนพร้อมเลยนะครับผมนะแล้วก็อันนี้มีจอกลางนะครับผมเป็นไงเด็กๆชอบใจน่าดูนะครับผมแล้วก็แอร์หลังนะหลังพร้อมเลยนะครับผมนะ3ตอนเลยนะครับเย็นสบายถึงข้างหลังแน่นอนนะแล้วก็คันนี้ก๊อปการันตีนะครับผมนะผมการันตีเลยว่าเบาะแถวที่3นั่งได้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะโอเค ออปชั่นเยอะนะราคาถูกนะครับผมนะเป็นไงปี 2011 แล้วดูออปชั่นเขานะครับผมนะออปชั่นขนาดนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นรถปีใหม่ๆเนี่ย บึมบั่มนะเอาเป็นสัก Xpander ก็ได้นะ Xpander พวกนี้ก็ 500,000 กว่าบาทแล้วนะ 400,000 500,000 กว่าบาทแล้วนะราคาก็จะแรงพอสมควรนะครับนะถ้างบน้อยนะครับผมนะงบน้อยแต่ครอบครัวเยอะนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมนะ Toyota Innova นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 ตัว V นะครับออปชั่นเยอะราคาถูกนะสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะเป็นไงนะครับไม่มีอะไรจะพูดเลยนะพอรถดีเกินนะมันสวยเกินไปนะครับผมนะเพราะส่วนมากผมก็อย่างที่รู้นะคลิปผมเยอะแยะเยอะแยะนะแต่ก่อนก็จะมีส่วนมากก็ก่อนบำรุงบ้างอะไรบ้างนะครับผมนะพอมาคุยถึงเรื่องรถสวยก็ไม่มีอะไรจะคุยเลยนอกจากออปชั่นอย่างเดียว นะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมนะใกล้สงกรานต์นะครับผมนะใครอยากมีรถกลับบ้านนะครับผมแนะนำที่ดีเจนเลยนะครับเพราะว่ารีเจนมีรถให้เลือกกว่า 50 ถึง 60 คันเลยนะครับผมนะถ้าสนใจรีบติดต่อรีบจองเข้ามานะครับสำหรับคันนี้นะโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อไปนะตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ